บริเวณที่เป็นหลุมเนี่ยเมื่อก่อนน่าจะเป็นสิวอักเสบเม็ดใหญ่เรามาดูหลุมนี้นะ
ใช่ครับ
ตรงกลางเนี่ยแอ่งใหญ่ค่ะ มีเส้นเชือกดึงอยู่ ถ้าทุกหลุมมันถูกการดึงรั้งทั้งหมด และมีใครสักคนเข้าไปกวาดตัดพังผืดต้องอาศัยความชำนาญในการ filling แต่ละชั้นกวาดตัดให้หมด พอเราคลายพังผืดทุกชั้นผิว ถ้ามันเด้งตัวแล้วมีโอกาสเรียบไปเลย